หรือว่า Rooney
เอา Rooney ก่อนเลย
มาจัดให้เลย เอากี่ทีเอากี่ที เอากี่ที
เดี๋ยว เอาตัวสัก5 ทีพอ
5 ทีไม่เมื่อยเหรอวะหมดแรงนะเว้ย
เมื่อย
เอ้ยแม่งกำลังยังดีครับ1 2 3
สาม
4 5
RIP โอ้โหดำดำแน่
น้อง มันมีขับอยู่ไหมตัวเนี้ย
น่าจะ มี ไปดีแล้ว
เฮ้ยติดว่ะเฮ้ยพี่มีความรู้สึกมันติดเพราะแสงเงี้ยพี่ว่ามันติดไว้แสงเงี้ย เฮียติดบวกศูนย์
ริบิลี่ต่อเลยพี่ริบิลี่ต่อ
ติดบวกศูนย์ ฮะ
ต่อเลยต่อเลย
ใส่เลยไหม
ใส่เลยพี่ใส่เลย
เอาวะ ไอ้ user พิมพ์เลข6มาเราจะได้ไปดูบวก7กัน พิมพ์เลข6เว้ยเลข6อยากดูไหมบวก7อ่ะ เออพิมพ์เลข6ก่อนดอกไม้ด้วยดอกไม้ด้วย เออ เอาเลย ส่งดอกไม้มาหน่อยให้กับน้องมาตินก็หน่อยเป็นกำลังใจหน่อยครับเขาอุตส่าห์ให้ภัตตาคารดีๆมาตีบวกนะครับ มายังไงดี
เออเอา ไปดีแล้ว ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมผ่านตัวไปตี
โอ้ตายแล้ว แม่งหัวร้อนแล้วว่ะ